ไปแล้ว K ต่อครับผมและขวดเหล้าอย่างนี้สวยงาม 35,000 นะเพื่อนๆและว่ายังไง A ต่อโอ้โห 6,000 นะเพื่อน K ต่ออีก 1,200
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่ในช่อง 456 slot นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่น เกมกัปตันบาวตี้นะครับผม วันนี้เราก็มากันอีกเช่นเคยนะครับผมมาบ่อยๆนะฮะ มาไม่บ่อยเดี๋ยวหาว่าไม่มานะครับผม ไปครับผม ขอปั่นล้างก่อนนะผมเบ็ดละ10นะเพื่อน ปั่นล้างๆไปก่อนนะฮะ ให้มันบอกว่า ล้างอันที่ไม่แตกออกนะครับผมมันเป็นสูตรครับแล้วจังหวะนี้มันจะมาหรือเปล่า ว่าแล้วต้องไม่มามันเข้าไวไม่ได้ครับผมถ้าเข้าไวมันก็ไม่แตกครับผมมันเป็นสูตรนะครับผม เราต้องเอาเบ็ด10ล้างก่อนนะเพื่อนๆล้างไปสัก10รอบก็ได้ฮะ ไปครับผม โอเคครับ เนี่ยสังเกตได้เลยนะผมว่ามันจะไม่แตกนะเพื่อนๆ เกมนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มเบ็ดไปนะเพื่อนๆเมื่อกี้ขาด scatter อีกตัวเดียวนะ ไปฮะ โอเคครับผม ถ้าเราล้างเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเพิ่มเบ็ดไปตามอัธยาศัยเราได้เลยนะเพื่อนๆ ไปฮะ โอเคครับผมสวยงามนะเพื่อนๆโอเคฮะแล้วคูณ3เข้าไปแล้ว คูณ5ไปโอเคครับผมเคหล่นหรือเปล่าโอเคครับผมเคหล่นนะ แล้วว่าไงนาฬิกาดอกนี้650นะเพื่อนอย่างที่ผมบอกเลยนะผมโอ้โห สวยงามจริงๆนะเพื่อน ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนถือว่าไม่เลวครับผมถ้าใครอยากเล่นก็ต้องเอาเบ็ด10ล้างไปก่อนนะครับผมแล้วมาค่อยมาขึ้นเบ็ด ไปเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆขึ้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวช่วง หลังๆต้องมีโดดกันหน่อยนะฮะ ไปครับผม และดอกนี้ว่ายังไง scatter โอเคครับผมสวยงามครับผม เข้าแล้วนึกว่าเข้า4ตัวแล้ว5เอ้ยนึกว่าเข้า4ตัวแล้ว4ตัวตัวที่4ว่าไงไม่มานะ ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆเกมนี้นะ ไปครับผมตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเป็นคูณ3คูณ6คูณ9คูณ15และดอกนี้ Q มาว่าไงครับผม K ต่อครับผมและมีอะไรต่อหรือเปล่าตะขอต่อแล้ว Y เชื่อมต่อสวยอย่างนี้เสียดาย Y นะเมื่อกี้นะ ไปครับผมไปต่อครับผม ไปฮะเหลือ6 ฟรีนะเพื่อน ไหลลื่นๆไปแล้วผม ไม่เข้าเลยนะ โอ้โห ยับ เคนึกว่าเคลงแถว3นะเพื่อนโอเคครับผม A มานะดอกนี้นะและ K ต่อครับผม A แถวแรก Q แถว เดี๋ยวมีหานะเพื่อนดอกนี้ก็ล่อมาเท่าไหร่นะ ถือว่าได้น้อยนะเพื่อนแต่ก็โอเคครับผมถือว่าไม่เลวนะฮะ ถือว่ายังได้อยู่นะผมไปฮะขอขึ้น bet ไปตามอัธยาศัยของเราเลยนะเพื่อน bet ละ90ไปก่อนแล้วกันนะ80ดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวมันหมดนะเพื่อนเอา bet 80ล้างแล้วค่อยขึ้น bet 100 200ค่อยว่ากันอีกทีนะเพื่อน ล้างไปก่อนเลย10รอบนะเพื่อน อันนี้มันเป็นสูตรของผมเองนะเพื่อน เอาไปใช้กันได้นะเพื่อน เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไปครับผม แล้วดอกนี้มาหรือเปล่า เธอหลอกดาวนะเพื่อนเธอหลอกดาวนะจนสลัดหลอกดาวนะแล้วไปกันต่อครับผม40แล้วดอกนี้ว่ายังไงอีก80ก็ไม่มีอะไรนะฮะ นาฬิกาก็ไม่มานะเพื่อน อย่างนี้ครับเขาเรียกว่า bet ล้างนะเพื่อนหมุนกัน10รอบไป bet ล้างครับผม สังเกตได้เลยนะเพื่อนสล็อตจะแพ้ bet ใหญ่นะเพื่อน ถ้า bet ยิ่งใหญ่ขอรอบนี้ขอไป bet สัก200นะเพื่อน เพราะทุนเรามีนะ ไปแล้วผม10รอบ โอเคครับผม A มาครับดอกนี้แล้วไม่มีอะไรต่อนะเพื่อน ดอกที่2ว่าไงเสียดายวายนะ ไปครับผมไปลุยกันต่อฮะ ถ้า ขวดเหล้า คุณนึกว่าขวดเหล้าลงนะเพื่อนเมื่อกี้นะ แล้วว่ายังไงครับผม scatter ผ่านมาแล้วแถว3ลงโอเคครับผมโอ้โหแล้ว bet ละ200นั้นเพื่อน ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดให้ผมด้วยครับผมเพื่อมีกำลังใจนะเพื่อนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมและดอกนี้เกือบคูณ15เข้าไปแล้วนะแล้ว bet ละ200นั้นเพื่อนคิดเอานะไม่รู้จะแตกกับเราหรือเปล่าและ Q มาดอกนี้คูณ9ไปแล้ว K ต่อครับผมและขวดเหล้าอย่างนี้สวยงาม 35,000 นะเพื่อนและว่ายังไง A ต่อโอ้โห 6,000 นั้นเพื่อน K ต่ออีก 1,200 ไปครับผม ให้มันไหลยาวอย่างนี้สิโจรสลัด โอ้โห 43,000 นะเพื่อน 43,710 นะเพื่อน และเหลืออีก4ฟรีนะเพื่อนไปครับผมไปลุยกันต่อฮะ โอเคผมเอหล่นนะเพื่อน แล้วว่าไง เกือบมีหาและดอกนี้รอมา600โอเคครับผมคงต้องเลิกแล้วนะครับ โอ้โห ทุนพกทุนมา599เท่านั้นนะเพื่อน5999นะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้แตกดีแบบนี้ก็ดูใต้คอมเมนต์หรือด้านล่างได้เลยนะเพื่อนๆ มีแปะไว้แล้วนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมก็พอเท่านี้แล้วนะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากครับผม สวัสดีครับ